นี่ทุกคนก็น้องมันเนี่ยก็กำลังสอนน้องเขานะ ก็คอยดูแล พวกไส้กรอกนะย่างไส้กรอก น้องครับ เออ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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า อืม น้องจ้า อืมอู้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 อืม อืม อืม งำงำ อืมอืมอู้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  อู้อู้อู้เอา เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินกับน้องเลยนะทุกคนครับผม เดี๋ยวไว้วันหลังผมมาอีกผมจะให้หม้อเขาเป็นอีกใบหนึ่งนะที่ไม่ใช่หม้อสนามนะเพราะว่าหม้อสนามเนี่ยผมมีใบเดียวผมจะเอาไว้ใช้นะทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับก็กลับมาพบกับผมจินดา Channel อีกเช่นเคยนะครับผมก็ต่อจาก อี พี สองนะครับผมก็ได้เอาไส้กรอกแล้วก็กระพุ้งกับข้าวเนี่ยมาประกอบอาหารที่นี่นะเพื่อที่จะให้น้องคนป่าเนี่ยกินร่วมกับพวกผมนะไส้กรอกเนี่ยผมเอามาค่อนข้างที่จะเยอะนะก็ถ้ากินกันไม่หมดเนี่ย เราก็จะอ่าย่างเผื่อ ให้อ่าครอบครัวเขาด้วยนะหรือว่าเขาจะได้เอาไปให้ครอบครัวเขาก็น้องมีน้องอีกคนหนึ่งนะน้องคนป่าผมยาวรุงรังมากเลยนะ ไม่ได้มาด้วยนะ รอบก่อนที่ผมมาจะเจอนะแต่วันนี้ไม่เจอน้องนะเจอแค่น้องผู้หญิงนะมีน้องผู้หญิงเนี่ยมาด้วยนะ นี่เลยก็ ก็นั่งกันล้อมๆเลยนะเพื่อที่เราจะมาย่างอ่าพวกไส้กรอกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะรีบพาน้องเนี่ยย่างไส้กรอกกันแล้วนะครับผม
เด้อเนาะ
อืม ไปนะ ว้าวว้าวว้าว ก็เราล้างมือก็เสร็จแล้วนะทุกคน คือบัตไทยเลย เอ้ามาจ้าด้วย ไปเลย เนี่ยนะ อู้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  บอกให้อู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 ้ เนี่ยทุกคนไส้กรอกก็เสร็จแล้วนะ นี่เราทำ เดี๋ยวเราก็จะมาย่างกันแล้วแกงใบเลียงเราก็เริ่มเดือดแล้วนะนี่ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องหุงข้าวนะทุกคน โอ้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 
เออ
โอ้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  โอ้ โอ้ ยา
你单一个，你去。
เดิน เดินก็เออ โอ้โอ้ โอเค ได้แล้วนะเดี๋ยวค่อยหมุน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  เดี๋ยวแกงเราเนี่ยก็เริ่มสุกแล้วทุกคนเดี๋ยวรอไส้กรอกไส้กรอกเราสุกกันนะแล้วก็ จะมาหุงข้าวหุงข้าวแล้วก็กินข้าวก่อนนะชวนน้องๆกินข้าวทุกคน
ครับผม
นี่ทุกคนก็น้องมันเนี่ยก็กำลังสอนน้องเขานะ ก็คอยดูแล พวกไส้กรอกนะย่างไส้กรอก น้องเอ่อคนป่าผู้หญิงคนหนึ่งก็ เดินไปข้างล่างเนี่ยทุกคนไม่รู้เดินไปทำอะไรนะเขายังไม่คุ้นชินกับเรานะไม่ค่อยพูดค่อยจาน้องผู้หญิงนะน้องคนป่า เดินลงไปข้างล่างไม่รู้ไปทำอะไรนะคะผมถือกับไม้ไปอันหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าไปหาดูปลาหรือเปล่านะ ถ้าได้ปลาก็ดีนะเราจะได้มาย่างพร้อมๆกันเลยนะ แดดมันก็ นู่นนะทุกคน ตามมา ใกล้ตัวอย่างนะมอส
ยังครับ
ไส้กรอกมีไส้กรอก
อืม
ไฟแรงไปป่ะ จะถอยไปนะ
ร้อน
แต่แกงแล้วเนี่ยสุกแล้วนะใบเลียง นะทุกคน เราครอบจานไว้อยู่นะ สุกแล้วนะ อุ้ยใบไม้บังแป้งเขียว นี่ทุกคน นี่นะ ครอบจานไว้อยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามารอกันตอนที่อ่ากับข้าวเราสุกนะเดี๋ยวก็จะไปเรียกน้องผู้หญิงนะ น้องคนป่าผู้หญิงนะทุกคน ก็ตอนนี้ไส้กรอกเราสุกแล้วทุกคน แกงเราก็สุกแล้วนะนี่ แกงเราไส้กรอกเราแล้วก็ผักแก้มนะพริก ไม่รู้ว่าน้องจะชอบหรือเปล่านะ ก็มีปลากระเบนที่เราเผาเลยนะ ก็ข้าวเนี่ยผมหุงไว้หม้อหนึ่งนะ จะให้น้องเนี่ยเอากลับไปนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็เย็นมากๆอะถ้าเขาเอากลับไปเนี่ยพ่อแม่เขาคงจะได้กินด้วย แล้วก็มีไส้กรอกด้วยทุกคน ไส้กรอกแล้วก็มีข้าวสารที่เหลือจากการหุงข้าวนะ ก็ให้เขาเอากลับไปด้วยนะ ส่วนเราเนี่ยก็จะแค่นั่งกินไส้กรอกแล้วก็นั่งอ่า กินซดน้ำร้อนๆใบเลียงก็พอนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะต้องรีบกลับกันนะเพราะช่วงนี้มันเย็นมากๆแล้วทุกคน เขาเนี่ยเขากลับไปได้เอาเข้าไปให้พ่อแม่เขากิน ส่วนเราเนี่ยนั่งกินสักพักหนึ่งกับน้องพักหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับบ้านละ เดี๋ยวผมจะขอเนี่ยตั้งกล้องนั่งกินกับน้องก่อนนะครับผม เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้า
嗯，
น้องจ้า เอออู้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 อืม อืม อืม งำงำ อืมอืมอู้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  อู้อู้อู้เอา เดี๋ยวเราก็จะนั่งกินกับน้องเลยนะทุกคนครับผม อืม
嗯，
นี่ก่อ
啊，
เบื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเลย
นู่น มันจะเยอะบุนะ ฉันนะ
แต่ที่มันอยู่ร้องร้องก็ได้
อืม อืม อืม
เออ ใช่ก็อ๋ออีเนาะ
เอาไปดูน้ำมันอืม ตาดูตาดู แบะแบะแบะ แบะลิ แล้วก็
ไม่ได้ไปเลย
อู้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  อู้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  อืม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 งำงำงำอืม เดี๋ยวเรารีบกินกันดีกว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องรีบกลับบ้านกันละ ครับผมตอนนี้พวกเราก็ได้กินข้าวกินของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็จะให้น้องเนี่ยเอา ไปนะ แต่หม้อเนี่ย ผมบอกว่าถ้าผมกลับมาอีกเอามาให้เอามาคืนผมเลยนะหม้อสนามนะทุกคนมีอยู่ใบเดียวนะ เดี๋ยวไว้วันหลังผมมาอีกผมจะให้หม้อเขาเป็นอีกใบหนึ่งนะที่ไม่ใช่หม้อสนามนะเพราะว่าหม้อสนามเนี่ยผมมีใบเดียวผมจะเอาไว้ใช้นะทุกคน อู้อู้บายบายผมก็ต้องรีบกลับนะทุกคน อู้อู้ ไปหน่อย เดินไปส่งเขาหน่อยนะ น้องน้องคนเล็กนะใส่หมวกไปแล้วหล่อนะ หมวกนั้นเป็นหมวกของหลานผมนะตอนหลานผมเนี่ย อ๋อ <coughs> ไม่ใช้แล้วนะผมก็เลยขอมา ให้น้องเนี่ยนะ โอ้โอ้โอ้ บ๊ายบาย ขึ้นมาข้างบนแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเรารีบกลับไป อ๊บ ไฟนี่เราก็ได้ดับไปแล้วนะทุกคน
ไป เรา
หน่อไม้อ่อนๆเนี่ย เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งอ่ะ เราจะต้อง ทำแกงนะ ย้อนอ่อน
กินได้ไหม
ใช่ทำแกงเปิดอร่อยทุบๆก็แกงเปิด
อืม
ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องรีบเดินทางกลับบ้านนะไม่นั้นแล้วก็เอ่ออยู่กินข้าวกับน้องเขาได้นานกว่านี้นะแต่เนี่ยเราเนี่ยจะต้องรีบกลับบ้านแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไป ทำงานในไร่อีกนะ ก็เดี๋ยวต้องรีบกลับไปดู แม่น้องพัดเนี่ยนะแต่แม่น้องพัดเนี่ย เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผม ดวงตาเขา วันก่อนที่โดนอ่าโดนทำร้ายนะเขียวช้ำนะ แต่ว่าผมก็เข้าใจแล้วว่าเขาไปเอาสิ่งของสำคัญนะเพื่อที่จะเอามาให้ผมนะ แดดร้อนมากเลย ผมเดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวใกล้จะถึงบ้านเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปด้วยนะ ครับผมตอนนี้ผมก็ เดินใกล้จะถึงบ้านแล้วนะแต่ว่า ผมเนี่ยจะขอปิดคลิปก่อนนะครับผม ก็วันนี้ถือว่ามีความสุขนะให้สิ่งของเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาทำกับข้าวกับข้าวให้น้องกินเนี่ย มันอาจจะไม่มากไม่มายนะทุกคนแต่ก็เต็มใจให้นะ ถือว่าที่เราให้ไปเนี่ยถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะ ก็ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะขึ้นมาหาน้องอีกนะ แต่น้องเนี่ยไม่รู้ว่าได้อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าที่น้อง น้องอยู่เนี่ยใกล้ๆริมน้ำนะ แบบพวกกุ้งพวกปลานี่ก็มีเยอะต้นกล้วยต้นกล้วยก็เยอะนะก็น่าจะหากินได้ง่ายอยู่นะ ผมเองก็สื่อสารกับเขายังไม่ค่อยรู้เรื่องนะนอกจากภาษามือนะพูดคุยกับเขา เดี๋ยวผมก็จะขอปิดคลิปแล้วนะครับผม ก็ท่านท่านไหนก็มารับชมคลิปผม อ่าที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมกับน้องมอสด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม